ขอบพระคุณมาในงามๆครับกราบขออนุญาตฝากไว้สักก่อน โซ่ผักกระบางงามครับ ขอบคุณครับ เธออยู่บ้านหลังโตอโนอา ฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนูเธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ทางหดหูเศร้ามองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันเป็นอามันน่าเศร้า ทางเดินเรารับวันห่างทางศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนทนทำนาไว้เหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบคู่มาน้ำตาไหลยาวคิดเอ็นข้าแต่เกี่ยวเล่นห่วมกัน โตอายนั้นเห็นอยู่ปสามส่วนว่าคู่คนงามอยู่ปสองเด้อน้องสองเฮาเว้าน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้คำมันลันฟ้าปีน้ำท่วมน้องยังขี่หลังช้างได้บ่ายปริญญาสร้างลืมนางน้องนั่งมองแม่พิมพ์คนใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อยากโทษบุญวาสนาเฮามันอีกาส่วนน้องอยากคงหอ ขอปองให้เต็มตาน้องถึงแม้รุ่นน้องก็อย่าปล่อยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปปานคันแท้ไปมาแบกแห่ตรงน้ำตาม
อ่ามื้อนี้ก็มีการซื้อขายรับส่งแพะกันนะครับเนาะน้องชิมมันก็ซื้อเข้าไปประจำการไว้ที่ฟาร์มเนาะครับเนาะอ่ารถเพิ่นก็มาส่งครับรถพี่เพิ่นมาส่งเนาะครับเนาะ อ่าน้องชิมครับในการ อ่าตัวนี้คือแพะที่เขาซื้อเข้ามาเป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มไว้เนาะ
แม่นครับ
อ่านะครับก็สิได้แนะนำวิธีการที่ย้ายแพะต่างถิ่นเข้ามานะครับ
ครับ ครับ
อ่าให้พี่น้องได้ฟังนำเพื่อเกษตรกรมือใหม่เนาะ
ครับ
จะได้รู้ว่าการนำแพะต่างถิ่นนะครับอันนี้เดินทางมาไกลเติบอยู่ด้วยครับเด้อ
ไกลครับ
อ่าไกลเติบอยู่ครับอ่านี่ครับเบิ้งครับ รูปร่างประมาณนี้แหละครับ อ่าก็จะได้แนะนำพี่น้องนำเนาะว่าวิธีการเอาแพะเข้ามาใหม่ควรจะปฏิบัติจังใดเนาะครับเนาะ เอาละครับก็ขึ้นรถเลยครับผมรบกวนพี่เพิ่นเนาะเพิ่นมาส่งครับผม รับเคลื่อนย้ายครับเอาไปประจำไว้เป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มครับผม อ่า ปัจจัยการเลี้ยงต่างๆแหละครับเรื่องอาหารเนาะเอาก็กลับแล้วครับจังไปแนะนำกันอยู่ของเนาะครับเนาะ กลับแล้วครับผมฟังน้องกันครับเดี๋ยวเขาจะไปแนะนำวิธีการต่างๆที่ผมแนะนำเนาะครับเนาะในคลิปแล้วกันครับผม อ่าขอบคุณพี่แกมากครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก อ่ะก็ตามมาหอดขอเนาะครับเนาะก็ออกตัวไปก่อนนะครับแพะตัวที่นำเข้ามานะครับกับบ่บ่ได้ว่าเอามาอวดมาอ้างพี่น้องนะครับเนาะ
ครับ
แชร์แชร์เอามาเป็นให้เบิ่งเห็นภาพหรือซื้อได้พี่น้องนะ
ครับ
ออกตัวไปก่อนครับเพราะว่าน้องเพิ่นซื้อของมาใหม่จะได้แนะนำว่าเขาเอาแพะเอามาเฮ็ด พ่อพันธุ์เนี่ยเอามาตั้งทินเนาะเอามาเฮ็ดพ่อพันธุ์เนี่ยแหละครับจะได้เป็นความรู้ให้มือใหม่นำกันว่าเขาควรปฏิบัติ นำเพิ่นจังใดเนาะครับเนาะจะให้เพิ่นได้ มาอยู่ในห้องแบบบ่เจ็บบ่ป่วยเนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็สามารถ ส่งผลผลิตที่เฮาตั้งใจไว้ให้มันออกมาดีที่สุดเนาะครับเนาะเอาเป็นประเด็นไปน้องคิมเนาะ
ครับ
อ่าเนี่ยเฮาเบิ่งแพะก่อนก็ได้ครับเบิ่งแพะก่อนได้ครับเออแนะนำว่าเป็นแพะที่เพิ่นซื้อมาแล้วจะฟาร์มใดสิซื้อแบบใดเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับตัวนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับเอานี่แหละครับสำหรับแพะเนาะน้องคิมเนาะเอาประเด็นแรกครับ
ครับ
อ่าว่าหันพี่น้องเห็นจากที่เขาตัดต่อเขามาหาคือว่าเขาเอาแพะที่เพิ่นส่งมาเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ามาแล้วครับอันดับต้นๆเลยนะครับเที่ยวมาฮอด เขาควรปฏิบัติน้ำแพะตัวที่เอามาเนี่ยนะครับจังใดครับน้องคิมครับ
หนึ่งห้องมาที่แรกเขาก็ต้องเอามา ขังกักไว้ก่อนนะครับ
ครับ
เบิ่งอาการเบิ่งหยังมันนำนะครับ
อืม
เขาเพราะว่าบางที่เขาเดินทางไกลมากนะครับ
ครับมาแบบน้องเพิ่นว่านะครับเขาควรควรจะเอามากักนะครับเนาะ
แม่นครับ
กักดูอาการว่าเพิ่นเป็นนั่นเป็นนี่บ่
แม่นครับ
ถูกต้องบ่ครับ
เขาเดินทางมาไกลเฮีย
อ่านะครับ
ไกลใกล้กับบ่ได้เกี่ยวนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนขอบเปลี่ยนดินมันแล้วแต่ภูมิอากาศแต่ขอบของของเพิ่นนะครับ
ครับผมอ่า
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นแพะจะไม่เห็นพ่อพันธุ์แน่มันก็จะพ้นการน้ำเลี้ยงเพิ่นจะดีดีกว่าทั่วไปแน่เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวนำของมาใหม่ครับสำหรับพวกที่พ่อพันธุ์นี่เนาะครับเนาะ
อ่า ครับ
เขานำเขามาจากฟาร์มเขานี่การดูแลของ ฟาร์มของเพิ่นนี่อาจจะดูแลดีกว่าของเขานะครับ
อืม
เขาต้องเอาของมาเขาต้องพิถีพิถันแน่ครับ
ครับ
ช่วงเอาของมาใหม่ๆมือแรกของมือนี่เขาต้องเบิ่ง เบิ่งแพเบิ่งหยังก่อนว่ามันเป็นจังไดนะครับการกินการอยู่เป็นจังไดนะครับ
ครับผม อ่าเดี๋ยว
เพราะว่าจังไดเพิ่นก็เลี้ยงดูแลมาดีนะครับแค่
อ่าอ่า
แบบนี้ครับนะ
ครับผม
ครับการดูแลของเพิ่นอาจจะดีกว่าเฮานะครับ
อ่าเสริมต่อจากน้องเพิ่นนิดนึงคือว่า ถ้าเพิ่นเลี้ยงขายสายพันธุ์นะครับเนาะ
ครับ
อ่ากับ คุณภาพแพะเพิ่นนะครับการเลี้ยงดูของเพิ่น
ครับ ครับ
มันต้องดีแน่นอนล่ะเนาะแพะที่แพะที่มาเป็นพ่อพันธุ์ได้บ่ว่าที่เป็นเลือดร้อยเลือดสูงหรือลูกผสมก็ได้เนาะลูกผสมตัวงามก็มีครับแต่ว่า
ดีครับดีครับ แม่นครับ ครับ แม่นครับ การดูแลเพิ่นก็ดีคือเก่าครับ
อ่าเพิ่น
บ่ได้เกี่ยวว่าจะสายพันธุ์ใดนะครับ
ครับเพิ่นต้องดีอยู่แล้วสำหรับพวกพวกมาเป็นสายพันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
เรื่องคอกเรื่องยังเพิ่นดีกว่าเฮาอยู่แล้วเนาะครับเนาะประมาณนั้นแหละครับนี่คือส่วนที่ต้องระวังก็คือเอามากักดูอาการก่อนว่าเขามีอาการ
แม่นครับ
อ่าแพ้อากาศจังไดบ่
แม่นครับเดินทางมาครับ
อ่า อ่าเดินทางมาเหนื่อยล้าจังไดบ่อ่อนเพลียบ่
ใกล้ไกลกับบ่ได้เกี่ยวนะครับเรากักต้องกักไว้ก่อน
อ่า ครับผม
ครับ
อ่านี่คือส่วนของการดูแลเนาะครับเนาะอันนี้เขากักไว้แล้วน้องคิมเนาะ
แม่นครับ ครับ ครับ
เขากักไว้ระยะเวลานานบ่เขาจัง มั่นใจได้ว่าเพิ่นบ่เป็นหยัง
เอ่อของผมนี่ ผมจะเอาไว้อยู่ประมาณเกือบเป็นอาทิตย์นะครับเบิ่งอยู่นี่นะครับ
อืม ครับ
เพราะว่ามันต้องปรับตัวอยู่แล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
ปรับตัวต้องเป็นอาทิตย์อยู่แล้วครับต้องตัวนี่มันจะบ่ทันไปกินหยังเนี่ยครับมาใหม่ๆนี่
อืม ครับ
มันต้องปรับตัวปรับหยังว่ามาอยู่นี่มันต้องกินแบบใดอยู่แบบใดนะครับ
อ่าอ่า ครับผม
อยู่ยังฟาร์มเพิ่นเฮ็ดมาบ่ครับ
อ่าโอเค
การดูแลนะครับ
อ่าประมาณจักอาทิตย์หนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
อ่าต่อไปผมจะถามเป็นเรื่องต่อไปนะครับเนาะ
ครับ
เรื่องต่อไปนะครับ ฟาร์มที่เลี้ยงส่วนมากบ้านเฮาเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าบ้านเฮาเราเอาของน้องคิมนี่แหละไป
ครับ ครับ
เลี้ยงส่วนมากจะเป็นพวกหญ้าครับกระถิน
แม่นครับ
อาหารพื้นบ้านเนาะครับเนาะ
ครับ
เฮาเอาแพะเข้ามาเนี่ยนะครับ
ครับ
การกินของแพะ ตัวเที่ยวเข้ามาเฮ็ดสายพันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับ
เฮาควรเฮ็ดจังไดเรื่องอาหารการกินของเพิ่น
การกินของเพิ่นบ่ครับ
ครับ
หนึ่งเราก็ เราต้อง ถามเขาก่อนว่า เพิ่นเคยเลี้ยงมาแบบใดนะครับเรื่องอาหารข้น
อืม ครับ
อาหารหยาบจั่งซี้ครับ
อ่า
เพิ่นเลี้ยงมาแบบใด
อ่า
เพิ่นให้กินอาหารแบบใด
ครับ
บัดนี้ถ้าเราบ่มีแบบของเพิ่นนี่เราก็ต้องมาปรับเอาครับ
อ
เอาแพะเรานี่ปรับเอา
ืม ครับ
แต่ว่าเริ่มแรกนี่เราก็อย่าอย่าฟ้าวใส่ให้เพิ่นกินหลายนะครับเพราะว่าเพิ่นเคยกินแบบนั้นแล้วต้องมาปรับอาหารข้นแบบของเราใหม่นะครับ
อืม ครับ อืม
ถ้ากินหลายลางเทื่อท้องเสียแหน่ท้องอืดแหน่นะครับ
อืม
การเรื่องที่เอามาปรับจากฟาร์มเขามานะครับ
ครับ อ่า
ครับ
อ่านี่ในเรื่องของพ่อพันธุ์นี่ ความหมายว่าสัตว์ทุกอย่างที่นำมาเป็นต้นพันธุ์พ่อพันธุ์
แม่นครับ
เขาต้องพิถีพิถันใส่ใจเพิ่นอยู่แล้วเนาะทุกรายละเอียด
เราต้องก่อนอื่นหนึ่งเนี่ยเราต้องถามเพิ่นมาก่อนนะครับ
อืมอืมอืม
ถามก่อนว่าเพิ่นให้กินแบบใดเลี้ยงแบบใดนะครับ
อ่า
อาหารข้นนะอาหารหยาบแบบใด
โอเคครับ
ครับ
นั่นก็คือว่า เอาให้ดีใกล้เคียงมันที่สุด
แม่นครับ
ถึงเฮาบ่มีเฮาก็ต้องให้เพราะว่า
แม่นครับ
เพราะว่าพ่อพันธุ์อย่าลืมว่ามันมีผลต่อการส่งใจลูก
ครับ
หลักกับถ้ามันเกิดการสูญเสียแต่ละครั้งนี่ก็ถือว่าเงินเงินในก้อนนี่
มันมันบ่คุ้มนะครับ
อ่าถือว่าหลายเนาะครับเนาะอ่าพี่น้องครับ
ครับแม่นครับการที่เรานำพ่อพันธุ์ออกมานี่ครับ
อ่าฟังนำกันนะครับเด้อนำใหม่ฟังไหมเพราะว่าถ้าเพิ่นอ่าแพะพวกซี่เอาถ้าเป็นคนถ้าเป็นฝรั่งก็สิกินขนมปัง
แม่นครับ
อ่ากินขนมปังพิซอ่าพิซซ่า
มาปรับอยู่บ้านเรา แม่นครับ
อ่ามาเจอข้าวเหนียวข้าวหยัง เพิ่นบ่กินหนังเทียเพิ่นบ่กินนะครับ
ก็ต้องปรับตัวไปแล้ว แม่นครับ
สัตว์ที่เกิดความเครียดบ่ครับถ้ากินอาหารที่บ่ถูกใจเนาะ
เกิดครับเกิดครับ ถ้าอาหารบ่ถูกปากนี่ก็มีเครียดแน่ครับ
อ่านะครับ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ถือว่าโชคดีนะครับกฐินพวกผมเอาใส่ล่องมึงก็ถือว่าเพิ่นกินอยู่
แม่นครับตัวนี้คือว่า ผมบอกว่านี่คือว่าดีอยู่ครับ
อ่ะโอเคเนาะครับ
มามื้อแรกนี่กินเลยครับเพิ่งเอามามื้อนี้ครับ
อ่านี่แหละครับ
คือว่ากินเลยครับแม่นครับลางตัวนี่ จะกินบ่เป็นครับมีแต่ดมแค่กัดนิดๆหน่อยๆไปนะครับมันต้องหัดหัดไปเรื่อยพวกนี้ครับถ้าถ้ากินบ่เป็นนี่
ครับ อืม ครับ อ่ะในส่วนนี้ผ่านไปนะครับเนาะต่อไปการที่จะผสมพันธุ์กับตัวเมีย
ครับ
การที่จะผสมพันธุ์กับตัวเมีย
ครับ
มีคันผมเคยไปเห็นนะครับ ถึงกับแพะทรุดโทรมเกิดความเครียดนี่ก็มีเด้ครับเนาะ
ครับ
อ่ามันมันเกิดจากหยังครับเฮาเฮ็ดจังไดกับมันมันจังเปลี่ยนสั้นครับผม
แค่กันพ่อพันธุ์นี่ที่การเฮานำเข้ามานี่ ถ้าเป็นนั่นพ่อพันธุ์เฮาคิดว่าเฮามา พันธุ์พ่อพันธุ์ที่ดีแม่นบ่ครับ
ครับ
เฮาบ่น่าปล่อยใส่ตัวแม่ครับ
อืม
เฮาขังไว้ต่างหากนะครับตามที่ผมผมเลี้ยงนี่ผมจะขังแยกไว้ต่างหากนะครับ
โอ
ตัวไหนเป็นตัวแม่เป็นสัตว์เฮาจังเอาเอาของมาใส่กับตัวผู้ครับ
้ โอ้
บ่บ่อยากปล่อยรวมนะครับ
ครับ
ปล่อยรวมนี่การคึกของแพะผู้นี่มันคึกแฮงครับ
อืม
มันจะคึกอยู่ตลอดนะครับตั้งแต่อยู่เวลาครับเรื่องเรื่องตัวนี่จะคึกคักครับ
ครับ โอ
วันนี้มัน้เฮ็ดให้สู้ส้มแล้วก็การผ่อนการผ่อนคลายมันจะบ่สม่ำเสมอครับ
ครับผม
ของแพะผู้นี่ มันจะคึกครับพวกนี้เขาต้องคัก เอาขังไว้แยกต่างหากนะครับ
หรือถ้าเฮาเฮาให้ปล่อยลงเพิ่นได้แป๊บนึงเฮาเอาขึ้นมาขังสิได้บ่
ปล่อยปล่อยปล่อยใส่กันก็ได้อยู่ครับแต่ว่าอย่าปล่อยเป็นตลอดไปนะครับ
อ่า โอ
ปล่อยเป็นเวลาได้
้ครับ ครับ
ปล่อยให้เขามีความคือความหยังของเขานำนะครับ
อ่า
ใส่ตัวเมียนำ
ครับ
ก็บ่แม่นว่ากักกักไว้ตลอดนะครับ
ครับ
ครับ
ว่าหมายว่าปล่อยลงไปแน่น้ำหมูก็ได้อยู่แต่เฮาต้องรีบเอาเพิ่นขึ้นมาเลย
แม่นครับ คันคันค้างไรก็บ่ดีครับเพราะว่ามันจะเครียดอย่างหยังครับ
อ่า
ครับสัตว์
ถ้าปล่อยใส่หลายกับเปรียบกับการผสมพันธุ์ผสมบ่อยเกินไป
แม่นคือหลายบัดนี้ให้ สู้โซมของของของสัตว์ตัวผู้นี่ครับ
อ่า นะครับ
แม่นครับครับ
คือกับเอาเอาอย่าว่าผมทะลึ่งนะคือคนเนาะ
แม่นครับ
สิปล่อยน้ำใส่หน้าน้องอย่างเดียวไว้นะครับต้องต้องต้องกักเพิ่นไว้ก่อน
แม่นครับ ก็ต้องมีพักเนี่ยแหล้วครับ
อ่า พักผ่อนเพิ่นนะครับ
แม่น
แล้วก็สรุปใจความอย่างไรเพิ่นคือเรื่องอาหารการกิน
ครับ
ให้เขาพิเศษกว่า
แม่นครับ
อ่า
ของพวกตัวแม่บอกไงครับ
อ่า อ่าพวกทั่วไปของเราหน่อยเพราะเพิ่นเป็นอย่าลืมว่าพ่อพันธุ์นี่คือต้นแบบ
แม่นครับ ก็ต้องดูแล
อ่านะครับ
ดูแลใกล้ชิดแหล้วครับพวกตัวผู้
ครับผมตัวนี้เรื่องอาหารเรื่องการซ่อมอาการเพิ่น
แม่นครับ ครับ
ความ
ตามที่ข้อยุคข้อผมนะครับ
อ่าอยู่ยุคข้องนี้นะครับพี่น้องนะออกตัวให้ฟังว่าการเฮ็ด
ครับ แต่ว่า คันฟาร์มอื่นกับผู้กันนะเฮ็ดแบบนี้นะครับ
อ่านำนำนำมาแบ่งปันเท่าที่ฮู้
มันก็เฮ็ดบ่คือกันนะครับแต่ละคอกแต่ละฟาร์มครับ
ครับผม อ่านะครับ ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
กักสังเกตอาการตัวนี้เพิ่นเพิ่งเอาเข้ามาใหม่ในมือนึงเนาะครับ
ครับ
กับพ่อพันธุ์ที่เอามาน้องเพิ่นก็ว่าอย่าพึ่ง บ่แม่นว่าอย่าพึ่งคืออย่าให้เขาหักโหมเร่งในการผสมพันธุ์เกินไปเนาะ
แม่น เกิดจากเรื่องนี้ขาอ่อนนะครับมาก่อนครับมาก่อน
อ่าขาอ่อนนะครับ
แม่นครับ
อืม บานนี้ก็คันคันจะผสมคือเราสังเกตว่าตัวเมียเป็นสัตว์
แม่นเขาจังค่อยจับเขามาเลยครับ
จับเข้ามาผสม
แม่นครับ
แล้วก็เอาออกไป
ครับอยู่ประมาณได้จักมือหรือคือมือสิฐานบ่นี้เขาจะเอาเขามาใหม่สินะครับ
แล้วก็ ครับผม
เพราะว่าเขาป้องกันไว้ตัวผู้นี่สู้ส้มนะครับ
อ่าโอเคครับโอเค
ปล่อยขังใส่ไหลก็บ่ดีนะครับ
อ่า
ครับ
ประมาณนั้นเนาะครับเนาะ อ่านี่คือการดูแลเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าต่อไปเขาไปตามเรื่องต่อไปครับ เอาฝนก็หยุดจะน้อยนะพี่น้องตามกับน้องคิมนะครับก็มาแนะนำแบบ อ่าเป็นความรู้ของเฉพาะของฟาร์มนี่เนาะพี่น้องจังเอาไปใส่นะครับเนาะ
ครับ
อ่าฟาร์มอื่นก็ฝนเฮ็ดอาจจะเฮ็ดแบบคนละแบบนะครับถ้าหน้าฝนตามมาเนาะครับเนาะ
ครับ
สิ่งที่เฮา เอาเป็นข้อเสียเลยถ้าเฮาบ่ ปฏิบัติ กับแพะหน้าฝนให้มันมิดชิดเรื่องโรงเรียนเรื่องหยังนี่โรคภัยไข้เจ็บที่ตามมาเอาก่อนเลยข้อเสียมันจะมีหยัง
พวกมากหน้าฝนนี่จะมีพวกไอเนี่ยจามเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าเฮาบ่นี่บ่ดีแน่ครับ
ครับ
พวกหน้าฝนนี่เราต้องดูแลให้ดีครับ
เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาว
แม่นครับลางตัวก็แพ้หน้าฝนเนี่ยมีขี้มูกออกเนี่ยจามเนี่ยไอเนี่ยครับ
นะครับ ครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะอย่าลืมนะครับพวกหน้าฝนถ้าเป็นพิษเปลี่ยนอากาศแน่เนาะครับเนาะ
ครับ
พวกปอดอย่างนี้มีส่วนบ่
มีครับมีครับ
อืม เกิดจาก
การหน้าฝนนี่สำคัญเลยครับ
เกิดจากฝนสาดฝนหยังเข้ามาเนาะครับเนาะ
อย่างหนึงนี่ใหญ่ใหญ่ขวางเขาหลังคาใหญ่อยู่หัวครับใหญ่หัวแต่ขวาง
อืม ครับ
มันยังบ่ชื้นบ่หยัง
อืม
เกิดในคอกชื้นนี่เกิดจาก มีส่วนอยู่เด้ครับพวกเรื่องปอดนี่ครับ
อ่า ครับ
คอกชื้นคอกเปียกนี่ครับ
ก็พยายามหาผ้าหาหยังมามุงแบบน้องเพิ่นเฮ็ดนะครับเด้อพยายามหา
แม่นครับ ครับ
พวกผ้าเท่าที่หาได้เนาะครับเนาะ
ฝนสาด ครับ
มามาเฮ็ดจังซี่ให้เพิ่นได้ อยู่อาศัยได้อย่างดี
ครับ
เพราะว่าเขาป้องกันดีกว่าแก้ไขเนาะครับเนาะเขาป้องกันไว้ก่อนนะครับ
แม่นครับ
อ่าต่อไปนี่คือส่วนโรงเรือนก็คือว่าสรุปว่าหลังคาอย่ารั่ว
แม่นครับ
อ่าหลักกะ ข่างให้มิดชิดแน่
ครับ
เนาะครับถ้าเขาเบิ่งพยากรณ์แล้วเขาเบิ่งว่ามื้อนี้เป็นตะฝนตก ตอนหัวค่ำเขาก็เฮ็ดกันกันไว้เลยเนาะ
เอาเอาลงไปเลยครับ แม่นครับบังไว้เลยครับครับ
โอเคครับ มาประมาณนั้นต่อไปให้ไปตามเรื่องอาหารนะครับเนาะว่าเขาต้องเฮ็ดจังไดเนี่ยครับตามครับเอาก็ต้องสำรวจทุกทิศทุกทางลองชิมเนาะ ว่าเพิ่นมิดชิดเอาเท่าที่ได้แหละครับเอาให้มันดีเท่าที่เขาสามารถทำได้แหละครับทุกทุกด้านเนาะครับก็ต้อง บังหาเนี่ยมาบังนะครับบังลมบังฝนแหละครับ อ่านี่ก็ก็ออกตัวก่อนว่า เป็นฟาร์มระดับท้องถิ่นเนาะครับเนาะ ฟาร์มยังไงเพิ่นก็จะจัดการบริหารได้ดีกว่านี้อยู่ดอกครับนำให้เบิ่ง อ่าทุกๆด้านนะครับผม อ่านี่แหละครับคอกต้อง ต้องให้มิดชิดประมาณนี้น้องชิมเนาะอ่านี่ด้านนี้ก็แม่นครับมิดชิดเครือ
ขาเขาเลย
อ่าบ่ให้ฝนผาเขานะครับ อ่านี่แหละครับ เนี่ยนะครับ เมื่อนี้กับฝนตกโดยตรงเลยครับมาถ่ายเบิ่งเนาะทุกด้านครับ อ่านี่แหละครับการจัดการเรื่องโรงเรือนก็สิเซฟได้ในระดับหนึ่งเนาะครับเนาะก็ถือว่าซอยได้ในระดับหนึ่งครับ อ่า เอามาตามเรื่องอาหารจะหน่อยนะครับเนาะเรื่องลดต้นทุนเขาก็ฮู้หลายคลิปไปละเนาะ
ครับ
พวกนี้มันบ่ได้ซื้ออยู่แล้วนะครับพวกหญ้าจากทางธรรมชาติ แต่ว่านะครับการที่เฮาจะ ให้แพะกินเฮาก็คำนวณบ่อยได้ว่ามื้อใดฝนสิตกบางทีเฮาว่ามื้อนี้มันบ่ตกแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อ่าบางทีมัน ก็ตกก็มี
ครับ
เนาะครับเนาะฉะนั้นนะครับพวกอาหารพวกนี้ เฮาควรจะเตรียมไว้ตลอดเวลาบ่
แม่นเราหามาเกลือเลยครับ
อืม
เกลือไว้ยามมื้อเช้ามื้อแลงจั่งซี้นะครับอย่างอย่างอันนี้
ครับ อ่า
อย่างมื้อหนึ่งนี่ครับอย่างแต่ละมื้อครับ
ครับ อ่า
บัดนี้มื้อหน้าถ้ามันตกสมมุติมันเบิดมื้อนี้แม่นบ่ครับ
ครับ
มื้อหน้าถ้ามันตกบ่เซาเราไปเอาบ่ได้เราก็ มีพวกพวกข้าวโพดมาพวกหยังให้มันกินก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
อ่าควรเตรียมการสำหรับผู้เลี้ยงสัตว์เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่แหละครับประมาณนี้นะครับหลักกัญญาจากตัวนั้นก็เตรียมไว้นะครับ คือน้องเพิ่นว่าให้เตรียมไว้เลย
ครับ
พอเขาคาดบ่ถึงดอกว่า มือใดมันสิตกบ่ตก
ครับ
เขาก็สังเกตเบิ่งเอาฝนฟ้าพยากรณ์เพิ่นนำเนี่ยแหละครับเนาะแล้วก็เบิ่งภูมิประเทศเอาภูมิอากาศเอาว่ามื้อนี้มันเป็นจังไดนะครับการจัดการโรงเรือนผมก็ทายเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะประมาณนั้น
ครับ
อ่านะครับพี่น้องก็เห็นต่อไปนะครับเมื่อฝนตกขอควรระวังอ่าคือบ่ให้เปียกดีกว่า
ครับ
อ่ามีบางฟาร์มนะครับก็โทษหลายๆผมไปทายเพิ่นเพิ่นก็ว่า เอาให้แพะกินนี่มันเปียกเพิ่นก็บ่บ่กินดอกก็บ่แม่นเด้เพราะสัญชาตญาณของสัตว์น้องทิมเนาะ
แม่นครับ
บางทีบางที่เพิ่นกินนะครับผลเสียตามมาโรคภัยต่างๆจะตามมานะครับ
มันกินมันกินได้อยู่ครับ
อ่านะครับ
แต่ว่า โรคแทรกซ้อนนี่มันจะมีหลายครับ
ครับผม
ครับ
อ่าอยู่นี่ก็เพิ่นก็เลี้ยงทั้งงัวนะครับเด้องัวก็มีครับ พวกงัวพวกแพะเนี่ยแหละครับเพื่อ อ่า สร้างรายได้เนาะครับเนาะอ่าอยู่นี่ไม่พี่น้องเบิ่งพอเพิ่นเพิ่นสามารถสร้างรายได้แล้วมันก็บ่หลายดอกครับเพราะได้จุนเจือครอบครัวเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าต่อไปเฮาก็ตามด้านบนจักหน่อยเนาะครับเรื่องอาหารครับผมตามครับ อ่านี่แหละครับการจัดการของตัวผู้ตัวเมียก็สร้างน้องทิมตัวผู้เขาแนะนำไปแล้วตัวเมียก็ดูแลใกล้ชิด ประมาณเดียวกันแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่าแต่ว่าถ้าเป็นสายพันธุ์ตัวผู้เนื่องจากว่าเพิ่นมาบางฟาร์มเพิ่นเลี้ยงดีที่ที่อ่าพี่น้องสิสับสนเนาะเขาก็ต้องใส่ใจเบิ่งเพิ่นแน่นะครับตัวนี้ก็คือว่าตัวเมียเขาก็เลี้ยงดูทั่วไปที่เขาเคยเลี้ยงนะครับ
ครับ
อ่าแต่ว่ากับบอนแบบทีไร่นะครับบอนว่าถิ่มบ่ทุ่มเพิ่นเนาะครับเนาะเราต้องให้เพิ่นได้กินดีทุกทุก
ครับ
สัตว์ที่เขามาเลี้ยงทุกตัวที่เขามาเลี้ยงได้พี่น้องนะ
แม่นครับสม่ำเสมอส่ำกันเบิดครับ
อ่านี่ก็เป็นยาแพงโกลานะครับ ตัวนี้ก็แท่นแท่นฟางบางคนบ่มีแพงเก่าฟางเลยนะครับฟางแห่งบ้านเฮา
แม่นครับ ครับ
ซอยระบบการย่อยอาหารนะครับแพทย์จะบ่ให้ท้องอืดท้องเสียครับผม อ่า ก็ใส่ใจเพิ่นแน่แหละครับใส่ใจทุกรายละเอียดแน่เนาะก็สิ
ครับ
ก็ป้องกันไว้หาเพิ่นสูญเสียมันจะบ่ได้เกิดการสูญเสีย
ครับ แม่นครับ
ถึงสูญเสียก็จะบ่เยอะเนาะครับเนาะ
ครับ
ต่อไปนะครับผมก็มีคอมเมนต์สอบถามเข้ามาทางผมนะครับว่า ไม้ที่เฮ็ดคอกแพะแถวยโสมีขายบ่ถ้ามีอยู่หม่องใด อ่าพิกัดใดผมก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางไว้เนาะครับเนาะ ว่าพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลก็สิได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็อาจจะฮู้พิกัดเข้ามาว่าจะเลือกเอาแบบใดไปเฮ็ดประโยชน์แบบใดเนาะครับติดตามกันครับผม สวัสดีน้องเอียวนะครับเนาะ
ครับผม
สถานที่บางนี้บันย่อนะครับ
แม่นครับ
ตำบลย่อครับ อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับเป็นศูนย์ร่วมไม้ ชนิดต่างๆเราที่สามารถเฮ็ดเป็นข้องนั่นข้องนี้ได้นะครับเนาะมื้อนี้พามาเบิ่งพี่น้องสนใจ น้ำเฮียเพิ่นให้เฮียเพิ่นติดเบอร์โทรไว้แล้วกันเรื่องซื้อขายติดต่อกันเองครับเบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์หกสอง
ครับ
ห้าห้าสี่เก้าเจ็ดสี่ห้าครับ
ครับศูนย์หกสอง
ครับโทรมาได้เปิดร้านเปิดเอ่อตั้งแต่จันทร์ถึงวันอาทิตย์
ครับ
เปิดตลอด
อ่ะโอเคเอาเบอร์โทรอีกรอบนะเฮียเบอร์โทรอีกรอบเนี่ย
มาได้ตลอด เบอร์โทรก็ศูนย์หกสองห้าห้าสี่เก้าเจ็ดสี่ห้า
ครับ อ่าตามนั้นได้อพี่น้องใครสนใจอยากได้มาเฮ็ดเรื่องราคาเดี๋ยวยังถามเฮียมันเป็นเป็นเป็นกันเองอยู่ดอกนะครับเด้อ
ครับครับ
อ่าต่างก็ต้องคิมด้านในเบิ่งไม้ชนิดต่างๆอ่านี่แหละครับ ด้านในนะครับเขาก็สามารถเอาเพชรอย่างไรเนี่ยลองคิมนี่เป็นริ้วนี่ครับไม้ริ้ว
เอ่อต่อน้ำ เลี้ยงเป็นข่างครับ
อ่า
แบบพื้นก็ได้ครับ
แอมข้างพื้นได้นะครับก็เอาไปเฮ็ดพื้นก็ได้นะครับเด้อหู
ได้ได้
เนื้อแข็งครับ
พื้น อ่าเนื้อแข็งอยู่คนว่าครับตัวนี้ อ่า
ตัวนี้ก็ไปฝามันก็ได้เนี่ย
อ่าเฮ็ดเฮ็ดประตูเฮ็ดยังได้ครับผม มานะครับ
แต่ว่าตัวขอบตัวนี้มันเบิดแล้ว
อ่านี่นะครับ
ตัวนี้เป็นตัวนั้น
อ่า
ขายดีแห้งตัวนี้มีเท่าใดกับบ่ยัง
แม่นบ่ครับอ่าโอเคสนใจเฮ็ดยังไงเนี่ยลองชิมนี่
อันนี้มันเป็นฝาเลยเขาไปแอมนี่สำเร็จเลยครับ
แอมเลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อ๋อเดี๋ยวครับ
แอมอ้อมเลยครับ
ประหยัดเวลา
แม่นครับ
ครับเอาก็ก็แล้วแต่พี่น้องสนใจหรือไผอยากมาก็จังมาตามพิกัดเนาะ ครับผม ด้านนี้นะครับก็ขอบคุณน้องคิมนะครับถือว่า อ่า ถือว่าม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 าจังใดล่ะพี่น้องมามาเว้าสู่ฟังเท่านั้นครับเนาะเอื้นว่ามาเว้าสู่ฟังจากผู้เพิ่นเลี้ยงนะครับให้พี่น้องเอาไป ไปปรับใส่หมองใดบ่ถือกับตีชมกันเนาะครับเนาะหมองใดถูกต้องแน่ดีแน่พี่น้องก็ไปปรับใส่ในคอกในฟาร์มแบบของพี่น้องเนาะครับเนาะ อ่าน้องคิมก็ติดเบอร์โทรแล้วครับถ้าพี่น้องเพิ่นสงสัยในรายละเอียดใดที่เฮาแนะนำไปอาจจะบ่บ่เข้าใจเนาะครับเนาะยังโทรสอบถามเข้ามาครับผม ติดเบอร์โทรเลยครับผม
เบอร์โทรก็ศูนย์หกห้า
ครับ
สองเก้าเจ็ด
ครับ
แปดสามศูนย์หนึ่งครับ
อ่ามือนี้นะครับข้อมูลใดแนะนำไป อ่าบ่บ่ถูกต้องอาจจะผิดพลาดก็ขออภัยพี่น้องไว้ก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าจนกว่าสิพ้อกันใหม่โอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับผม
ครับ